เมื่อพูดถึงความมั่นคงของชีวิต คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ความมั่นคงในที่ดินทำกิน จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญสู่ความมั่นคงชีวิตด้านอื่นๆเช่นเดียวกัน นิคมสร้างตนเองเขื่อนภูมิพลจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการที่ดิน กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของสมาชิกนิคม และพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินนคหนึ่ง ในรูปแบบ Open House เปิดบ้านนิคมสู่ความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของสมาชิกนิคมสร้างตนเอง สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สร้างการมีส่วนร่วมกับความร่วมมือระหว่างสมาชิกกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนา
สำหรับโครงการในครั้งนี้ผมก็มีความคาดหวังว่าจะส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของสมาชิกนิคมสร้างตนเองให้มีความเข้มแข็ง สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตและรายได้ให้ตนเองได้อย่างยั่งยืน และสนับสนุนการบริหารจัดการที่ดินให้เกิดความเป็นธรรมแก่สมาชิกนิคม และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการให้สมาชิกและหน่วยงานราชการและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนานิคมสู่ความยั่งยืนต่อไป
ซึ่งนิคมสร้างตนเองเขื่อนภูมิพลจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหน่วยงานสำคัญในการจัดการที่ดิน ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นิคมสร้างตนเอง พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินของตนเอง เพื่อการเสริมสร้างความมั่นคงด้านที่ดิน การพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่ ทั้งทำการเกษตรแบบผสมผสาน การแปรรูปผลผลิต การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อย โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ เช่น พื้นที่รอบเขื่อนภูมิพล ที่ต้องได้รับการฟื้นฟู การพัฒนาสนับสนุนจากภาครัฐในทุกมิติ ในการเข้าอยู่อาศัย และประกอบอาชีพในในเขตนิคม รวมทั้งสามารถตั้งถิ่นฐานได้อย่างถูกต้องมีสิทธิการใช้ที่ดินอย่างมั่นคง และการพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมการมอบหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ในที่ดินนคหนึ่งแก่สมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสี่ รายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นกิจกรรมที่สำคัญในการจัดที่ดินให้กับราษฎรที่มีคุณสมบัติตามกฎหมาย ผ่านการคัดเลือกที่จะนำไปสู่การออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์ นคสาม เพื่อการนำไปออกโฉนดที่ดินในอนาคตอีกทั้งยังเป็นเวทีเรียนรู้พัฒนาศักยภาพสมาชิกทักษะอาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่แรงบันดาลใจแก่สมาชิกนิคม
เป็นสมาชิกนิคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนาะก็มีความยินดีเจ้าที่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา อ่า ก็ได้รับจดหมายจากทางนิคมให้มารับเอกสารสิทธิ์ในการทำอนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ที่ดินเจ้าก็คือนคหนึ่งอย่างไรก็ขอขอบคุณทางกรมอธิบดีแล้วก็ทางนิคมโดยนะเจ้าที่ได้มอบโอกาสดีๆให้กับเจ้าบ้าน ในพื้นที่โดยเจ้าเจ้า
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการบรรยายและจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานพม.ภาคีเครือข่าย และการถ่ายทอดประสบการณ์ความสำเร็จของชุมชน ที่นับเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานราชการในพื้นที่กับทุกภาคส่วน ทุกเครือข่ายที่ได้มีส่วนร่วม ที่จะมุ่งมั่นร่วมพัฒนานิคมสร้างตนเองจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่การสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้อยู่อาศัยในนิคมสร้างตนเองต่อไป